เป็นผ้าที่เขาใช้เย็บทำถุงลมนิรภัยในรถนะครับ นี่จะ น้ำไม่ซึมไม่รั่วนะครับ ไอ้สิ่งนี้มันทำไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องวางแผนใหม่นะครับ แต่ผมนั้นนะครับ ก็ ต่อเนื่องกันมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าแล้งน้ำท่วมนะครับถ่านนะครับ คือเป็นของใช้ที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ผมคิดแบบนั้นนะครับ วันนี้นะครับ รู้สึกว่าอากาศจะร้อนนะครับ ต้องไปเตาถ่านแต่เช้านะครับ ในรถไม่มีถ่านนะครับ เราคลุมผ้าไว้ ตั้งแต่วันก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นผ้านะครับ ผมจะ มัดผ้าตรงนี้นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับฝนตกมานะครับ จะได้ดึงคุมได้ทันทีนะครับ ไม่ถึง3นาทีครับ เสร็จทันทีเลยนะครับ ถ้าฝนมานะครับ ผ้าที่เขาใช้เย็บทำถุงลมนิรภัยในรถนะครับ นี่จะ น้ำไม่ซึมไม่รั่วนะครับ นอกจากจะรั่วตรงตะเข็บเดี๋ยวตะเข็บเรา เอาไว้ตรงกลางนะครับ เวลาคุมถ่านนะครับ ก็จะทำให้สูงๆไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำรั่วซึมตามตะเข็บผ้านะครับ ตะเข็บรอยเย็บต่อกันนะครับ จะม้วนๆนะครับ แล้วก็พันไว้ที่ บนหัวรถเลยนะครับ เวลาฝนตกนะครับ ก็จะ ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงมาไม่ถึง 2-3 นาทีครับ เสร็จทันทีเลยนะครับ เวลาฝนมานะครับ ดึงมาพึบเลยนะครับ ฝนไม่ตกก็ม้วนไว้ตรงนี้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับ บนรถถ่านนะครับ หากเพื่อนๆนะครับทำอยู่นะครับ ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ ไม่ต้องฝนตกมาแล้วมากางผ้าทั้งลมทั้งฝนนี่เอาไม่ทันนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราจะเตรียมผ้าไว้นะครับ ฝนตกมาไม่มีปัญหาเลยนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ดึงผ้าออกคลุมพึบไปเลยนะครับ ไม่ถึง3นาทีนะครับ เพื่อนๆ เราต้องเตรียมความพร้อมครับถ้าหน้าฝนมานะครับ เช้าวันนี้นะครับ ถ้าขึ้นรถคันนี้นะครับ600ถุงนะครับ วันนี้ ขายหมดนะครับ กำไรนะครับก็จะ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท ลงทุนแค่ 6,000 บาทนะครับ ไม่ข้ามวันนะครับ ดีกว่าเราทำงานอย่างอื่นนะครับ เพื่อนๆ ฝนตกเปียก ไม่ต้องขาดทุนนะครับ ผักแห้งไปขายได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราก็อย่าให้มันเปียก คลุมผ้าไว้นะครับ เวลาฝนมานะครับ เหมือนที่ผมทำตอนนี้นะครับ ตอนนี้ขับรถมาถึงเตาถ่านแล้วนะครับ ที่เตาก็จะ บรรจุใส่ถุงนะครับแล้วก็คลุมผ้าไว้นะครับ ที่เห็นขาวๆนะครับเป็นกองเป็นกองอยู่นะครับคือบรรจุใส่ถุงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรียงถ่านขึ้นรถนะครับแล้วก็เรียงเป็นแถวแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราไม่ได้โยนใส่แบบ กองๆไปนะเพราะว่ามันจะได้น้อย นี้ผมขึ้นที่600ถุงนะครับก็ไม่ต้อง เรียงสูงมากนะครับแค่ให้เป็นระเบียบหน่อยนะครับ ดูผ้านะผ้าที่เอาไว้คลุม ตอนฝนตกนะครับจะได้ดึงออกมา ทันเวลานะครับ แก้เชือกข้างล่างนะครับดึงพึบมาข้างบนเลยนะครับไม่ถึง3 นาทีนะครับคลุมเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ขึ้นเต็มรถแล้วนะครับ อันนี้เอาไปแค่600ถุงนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับเราเอาไปแค่ มีความสามารถเอาลงคนเดียวได้นะครับ ขึ้น เมื่อกี้นะครับใช้เวลาประมาณ40นาทีเสร็จนะครับ น่าจะไม่ถึง40นาทีนะครับประมาณ30นาทีเสร็จนะครับ600ถุงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเตรียมเยอะนะครับเตรียมเยอะไปลงยากนะครับไปคนเดียวนะครับ ถ้า600ถุงนะครับประมาณนี้นะครับผมลงคนเดียวประมาณชั่วโมงนึงนะครับถ้าร้านเดียวนะครับ ลงร้านเดียวชั่วโมงนึงนะครับเสร็จ ว่าหิ้วลงทีละ10ถุงนะครับ เอานิ้วมือเกี่ยวข้างละ5นะครับ ลงไปครั้งนึงก็ได้10ถุงนะครับ นี่600ถุงพอดีนะครับไม่มีเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูถ่านป่นนะครับเพราะว่าเตานี้นะครับเขาแยกถ่านอย่างดีเลยนะครับ ถ่านป่นถ่านละเอียดนะครับแยกขายต่างหากนะครับ เขาจะร่อนออกหมดเลยนะครับไม่มีถ่าน ละเอียดติดในถุงเลยนะครับ นี่เป็นกระสอบถ่านละเอียดนะครับหรือว่าถ่านป่นนะครับที่ร่อนออกนะครับ ร่อนออกก็จะได้เป็นถ่านละเอียดนะครับ เขาจะไม่เอาถ่านก้อนป่นใส่ไปด้วยนะครับอย่างที่เห็นนะครับนี่กระสอบละ250นะครับ นี่เหมาะสำหรับย่างไก่ย่างหมูไม้ละ5 บาท10 บาทนะครับย่างไก่วิเชียรนะครับ จะใช้แบบนี้นะครับใช้หั่นละเอียด ก็จะเป็นก้อน เล็กๆนะครับ ก็ขนาดนี้นะครับ นี่คือถ่านที่ร่อนออกนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ อยู่ในกระสอบนะครับ250นะครับ กระสอบใหญ่นะครับ เสียงป้องป้องแป้งแป้งนะครับที่ท่านได้ยินอยู่นะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมได้ยินอยู่นะครับก็คือ เอาไม้เข้าเตานี่เองนะครับ นี้เป็นการเอาเข้าเตานะครับ ถอยรถใส่เลยนะครับ เศษไม้พวกนี้นะครับจะไม่มีตะปูนะครับเป็นไม้หัวตัดนะครับเป็นไม้หัวตัด เป็นไม้หัวตัด นี่นะครับเป็นไม้ยางพารานะครับคุณภาพมากนะครับ รับประกันว่า ความแรงนะครับ ไม่น้อยกว่าไม้เบญจพรรณนะครับ เดี๋ยวไปขายถ่านแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่แหละครับทำงานนะครับ คนเดียวนะครับทำได้นะครับอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ โดย ไม่ต้องอายมันนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายใครเขานะครับ ทำไปเถอะนะครับ เราทำเราได้เงินนะ ใน600ถุงนะครับ ผมทำไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ 1,800 บาทนะครับกำไรนะครับ เฉพาะกำไรนะครับ ทุนก็ 6,000 นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ไม่เลือกงานนะครับ เราไม่ต้องไปโทษว่า เศรษฐกิจอะไรนะครับ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยนะ บางส่วนนะครับ ก็เศรษฐกิจก็มีส่วนมากนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวเองนะครับ ปรับตัวเอง ไอ้สิ่งนี้มันทำไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องวางแผนใหม่นะครับ แต่ผมนั้นนะครับ ก็ ต่อเนื่องกันมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าแล้งน้ำท่วมนะครับถ่านนะครับ คือเป็นของใช้ที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ผมคิดแบบนั้นนะครับ กำไรขาดทุนนะครับ ไม่เคยมีขาดทุนนะครับ มีแต่กำไรนะครับ ไม่เคยมีขาดทุนที่ขายถ่านมานะครับ ระยะเวลา10 กว่าปีนะครับ ผมขายถ่านมาตลอดนะครับ คนเดียวนะครับ หนักจริงๆบ้างนะครับ วันไหนเหนื่อยก็เอาคนงานน้องๆคนงานไปช่วยนะครับ เสื้อผ้านะครับ ก็เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เหงื่อโซกเลยนะครับ บางครั้งนะครับ บางวันนะครับ ไปคนเดียวนี่เอาเสื้อไปด้วยนะครับ ไปเปลี่ยน ส่งเสร็จเปลี่ยนเสื้อเลยนะครับ เพราะว่ามัน ปั้นน้ำออกมาเป็นถังแล้วนะครับ เสื้อนะครับ อากาศร้อนด้วยนะครับ วันนี้มาขึ้นแต่เช้านะครับ7 โมงเช้าผมมาขึ้นเลยนะครับ ไม่ไหวครับ ตอนกลางวันร้อนมากนะครับ ช่วงนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ มาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ต้อง อัปเดตคลิปต่อไปนะครับ ก็จะแจ้งเตือนป้องแป้งขึ้นมาดูด้วยนะครับ ขึ้นมาดู เป็นกำลังใจให้กับนำพลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ